มะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับที่สองในผู้หญิงไทยได้ตั้งแต่ผู้หญิงอายุก่อน30ปีจนถึงวัยชาราอายุ80ปีพบมากในช่วงอายุ35-50ถึงปีโรคมะเร็งปากมดลูกก็ยังมีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยสูงถึง7คนต่อวันเรียงพบผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกร้ายใหม่ๆสูงถึง6000คนต่อปีอีกด้วยในจำนวนของผู้ที่มีเชื้อนี้กว่าครึ่งต้องเสียชีวิต มะเร็งปากมลูกคือเริ่มต้นตั้งแต่ขอลูกพศส4แล้วก็ทำหมันมาซุดตัวอย่างทีคือพศ5 4อาการปวดท้องทรมานเวียนหัวคลื่นไส้เลือดออกมาเยอะลูกก็เลยพาไปตรวจสุขภาพศูนย์มะเร็งก็เลยบอกว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วนะป้าก็บอกว่าเป็นก็เป็นถ้าผ่าตัดให้ป้าก็ผ่าตาดัดนะฮะหลังผ่าตัดสองเดือนก่อนที่จะเจอซินจร์ ปวดมือลูกแล้วก็เหนื่อยหอบทานข้าวได้น้อยคือสภาพร่างกายในตอนนั้นคือตัวเองจะเอาชื้นไม่รอดแล้วจนบอกลูกบอกว่าถ้าแม่ตายเ <c oughs> ผาที่กรุงเทพนะไม่ต้องเอากลับต่างจังหวัดพอมาเจอเซอร์ตินภายในอาทิตย์เดียวฟื้นตัวขึ้นได้เลยทานข้าวได้เยอะแล้วผมก็ผมก็ดกหนาขึ้นผิวพรรณดีเซอนิตินพลิกชีวิต ให้คนใกล้าตายอย่างดิฉันให้รอดชีวิตมาได้ทุกวันนี้